ว่ายน้ำ
โอ้ยไม่ว่ายน้ำเดี๋ยวหูออก
พี่อยากถามว่ามีฉากไหนไหมที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจที่เราได้เล่นด้วยกัน
ก็จริงๆจริงๆชอบฉากเปียโนครับเพราะว่าไม่เคย
ฉากเปียโน
ไม่เกิดมายังไม่มีใครเล่นเปียโนให้ฟังเลย
อ๋อ
นี่เรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริงครับ
นะฮะ
ก็ถ้าเป็นชีวิตจริงเราก็คงรู้สึกแบบโอ้โหพิเศษมาก
ครับผมครับผม
ครับ
น้องก๊อตชอบฉากเปียโน
อะไรอะไรเอาพูดเรื่องจริง
นะฮะ ครับน้องบาสนะครับชอบฉากไหนครับที่เราเล่นกับพี่ก๊อตฮะ
อ่ะไว้ค่อยตอบมาที่คำถามต่อไปเลยครับ
ก็เป็นเปียโนเหมือนกันฮะ
เปียโนเหมือนกัน
เพราะว่าเหมือนผมได้เล่น
อ่าฮะ
เปียโนให้ใครฟังครั้งแรก
อ๋อ เป็นครั้งแรกเลยเหรอที่เล่นเปียโน
ใช่ครับ
ให้เขาด้วย
เหมือนฝึกเพื่อเล่นให้เขาฟัง
คือ โอ้โห เนี่ย นี่คือฉากที่เราประทับใจครับคือมันมีฉากส่วนตัวที่ผมเนี่ยชอบด้วยนะครับคือเวลาที่เรารู้สึก ที่ดูเราเล่นกับน้องเนี่ยนะเวลาที่เราเอามือขยี้หัวน้อง มัน ทำไมพี่ถึงรู้สึกก็ไม่รู้
นะครับ
นะฮะ
รู้สึกอะไรครับ
พี่รู้สึกว่ามันน่ารัก
อ๋อ
พี่อายุ30กว่าจะครึ่งคนพี่แล้วแต่พี่ไม่เคยรู้สึกเท่าฉากนี้มาก่อน
ครับ
นะฮะเวลาที่เราขยี้หัวน้องเนี่ยมันน่ารักจริงๆอยากทำให้พี่ดูสักรอบหนึ่ง
ครับ มาผมบอกให้
เอาวะ
เอ๊ะ ผมก็เห็นแล้ว
มาในวันนี้เราสองคนเนี่ยนะครับมาแข่งกีฬาด้วย
ครับ ใช่
นะครับผมเล่นบาสอยู่แล้วใช่ไหมครับน้องก๊อตชอบเล่นบาสไหม
ครับ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้ว ไม่เคยเล่นบาสเลย ที่เห็นในซีรีส์นั่นเป็น CG นะฮะ
อ๋อ ชอบเล่นบาสเป็นลูกหรือชอบเล่นบาสเป็นคนนะ อันนี้ต้องถามก่อน
ไปไม่เป็นเลยนะพี่
อ๋อครับผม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 นะฮะอ่ะ
ไปไม่เป็นเลยนะครับ แบบนี้